สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะเน่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆนะคะ เวลาที่เราอยู่บ้านกันก็หาเมนูอร่อยๆดีกับสุขภาพนะคะ มาทานกันค่ะ ก็สำหรับวันนี้เน่จะมาแชร์เป็นเมนูชาน้ำผึ้งมะนาวค่ะสำหรับชาน้ำผึ้งมะนาวนะคะ เราก็คือวันนี้เราจะทำเป็นแบบชาร้อนแล้วก็ชาเย็นให้ดูสองสูตรเลยนะคะ จะได้แบบว่าดูแล้วได้สูตรทั้งสอง สองเมนูเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเราก็คือเตรียมอุปกรณ์นะคะ มีอะไรไม่มากเลยค่ะ ก็มีมะนาวนะคะ มีชา ชาเนี่ยก็ใช้เป็นชาของเอ่อชาไต้หวันของเรานี่แหละนะคะ ชา Oriental Coffee ของเราเนี่ยค่ะ แล้วก็มีน้ำผึ้งนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มแช่ชากันก่อนดีกว่านะคะ เราใช้เป็นตัว French press ธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ ในการที่แบบจะทำน้ำชานะคะ เพราะฉะนั้นที่บ้านไหนมีกาแช่ชานะคะ ก็ใช้งานได้เลยค่ะ รับรองค่ะว่าได้ชาอร่อยๆเข้มข้นแน่นอนนะคะ สูตรของเน่นะคะก็คือเราจะตักน้ำตักใบชาค่ะ ใบชาเราจะตักมานะคะหนึ่งช้อนหนึ่งสูตรเนี่ยเราจะใช้หนึ่งช้อนตวงหรือว่าหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะอ่ะเดี๋ยวเน่จะ มาทำให้ดูค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเน่จะลองทำประมาณสักสี่สูตรนะคะ เดี๋ยวใส่มาก่อนนะคะสี่ช้อนเลยถ้างั้นสี่สูตรหนึ่งแล้วนะคะสอง สาม สี่ค่ะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราก็จะต้องมีน้ำร้อนนะคะ ในการที่จะแช่ชานะคะ น้ำร้อนเนี่ยก็ใส่มาหนึ่งสูตรเนี่ยเราจะใส่น้ำร้อนที่ห้าออนซ์หรือหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเน่จะทำสี่สูตรทีเดียวเลยนะคะเราจะได้ทานกันได้ทั้งบ้านนะคะ พอเราจะทำสี่สูตรเนี่ยน้ำร้อนเราจากห้าออนซ์หนึ่งสูตร เพราะฉะนั้นสี่สูตรก็เป็นยี่สิบออนซ์นะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะให้เราช้อนค่ะ คนชาให้เข้ากับน้ำนิดนึงก่อนนะคะให้เขาเข้ากันค่ะ เดี๋ยวเขาจะได้สกัดน้ำชาออกมาได้เข้มข้นนะคะ แล้วก็เอาฝาปิดไปค่ะ ให้ตัวฟิลเตอร์เขาเนี่ยนะคะ กดชาลงไปนิดนึงนะคะ ยังไม่ต้องถึงขั้นจมหมด ไม่ต้องถึงขั้นแบบว่ากดลงมาถึงข้างล่างนะคะ เอาแค่แบบว่าให้ชาจมน้ำแค่นี้พอค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตั้งเวลากันค่ะ เอาที่สองนาทีนะคะ เราจะแช่ชาอยู่ที่สองนาที อ่าเนี่ยก็ตั้งเวลาไว้นะคะ อันนี้นะคะสองนาทีค่ะพอสองนาทีเนี่ยเราตั้งในระหว่างที่เราตั้งเวลาเดี๋ยวเราก็คือจะมาเตรียมมะนาวกันเลยนะคะเนี่ยก็เอามะนาวสดเนี่ยแหละนะคะ มาแล้วเราก็ บีบน้ำมะนาวไว้เลยค่ะ บีบน้ำมะนาวน้ำมะนาวรอเลยนะคะ อ่า โอเคค่ะ สองนาทีแล้วนะคะ พอสองนาทีแล้วเราก็มาที่ชาเลยค่ะ ชาเราก็คือสองนาทีเราก็กดลงได้เลยนะคะ เด้อ กดลงไปเลยค่ะ อ่า พอเรากดอย่างนี้แล้วนะคะ เราควรที่จะมี เอ่อ กานะคะ มาสำหรับใส่น้ำชาไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวชาเราจะไม่แช่ทิ้งเอาไว้แบบนี้นะคะ เราก็คือจะต้องมีกานะคะ ที่มาใส่น้ำชาทิ้ง มาใส่น้ำชาไว้ด้วยนะคะ ใส่เก็บเอาไว้เลย อ่า โอเค ได้น้ำชามาแล้วค่ะ ทีนี้ค่ะ มาดูค่ะ ถ้าเป็นชามะนาวร้อนนะคะ เริ่มต้นชามะนาวร้อนเนี่ย เราจะใส่น้ำชามาที่ สี่ออนค่ะนะคะ น้ำชา สี่ออนนะคะ แล้วก็ น้ำมะนาวครึ่งออนค่ะ น้ำมะนาวครึ่งออนนะคะ เอาใส่มา ดูเม็ดด้วยนะคะ ถ้าชอบเปรี้ยวมากก็ไป ยี่สิบมิลลิลิตร ก็ได้นะคะ อันนี้ของนี่ก็คือประมาณเปรี้ยวแบบกำลังดีนะคะ ก็ประมาณ สิบห้า ประมาณครึ่งออนนะคะ สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ แล้วก็มาเทนะคะ ช้อนกั้นเม็ดไว้ค่ะ ถ้าที่บ้านใครมีที่กรองนะคะ ที่กรองน้ำมะนาวก็ ก็สะดวกเนาะ อ่ะ เสร็จแล้วน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งเราใส่ที่ครึ่งออนเหมือนกันนะคะ อ๋อ น้ำผึ้ง ครึ่งออน นะคะ ก็ประมาณนี้ สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ เทมาเลย พอเราใส่น้ำผึ้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็เทชาตามลงมาได้เลยค่ะ เมื่อกี้เราตวงชาไว้แล้วสี่ออนนะคะ เอาเทเลยค่ะ นี่ อันนี้เท่ากับได้เป็นชาน้ำผึ้งมะนาวร้อนหนึ่งแก้วแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครอยากจะแบบว่าใส่เกลือเบาๆก็ได้นะคะ ถ้าชอบแบบมีเค็มปลาแรมปลาแรมแต่ว่าของเน่คือสูตรเน่คือแค่นี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ จบแล้ว แค่นี้เองนะคะ อ่า เดี๋ยวเราชิมชาร้อนกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวหายร้อน หืม กำลังดีมากเลยค่ะ คือไม่หวานจัดแล้วก็ไม่ได้เปรี้ยวเกินนะคะ มีความเข้มของชาด้วยนะคะ อืม อืม อร่อยสดชื่นนะคะ รักษาคอ <laughs> อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาทำชาน้ำผึ้งมะนาวเย็นกันดีกว่านะคะ ชาน้ำผึ้งมะนาวเย็นแก้วนี้ต้องบอกก่อนนะคะ แก้วนี้เนี่ยความจุเขาก็คือ สิบหก ออนซ์นะคะ เดี๋ยวเรามาทำกัน สิบหก ออนซ์เนี่ยสูตร สูตรของเรานะคะสำหรับ สิบหก ออนซ์นะคะ เนี่ยก็จะใส่น้ำชาค่ะที่ สี่ ออนซ์เหมือนเดิมเลยนะคะ อ่า เทมาก่อนนะคะ สี่ ออนซ์ ทีนี้ค่ะน้ำผึ้ง หนึ่งออนค่ะเพิ่มหวานนิดนึงนะคะ น้ำผึ้งหนึ่งออนเลย นี่นะคะใส่ไปค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวก็หนึ่งออนค่ะแต่ว่าถ้าใครชอบเปรี้ยวชอบหวานก็ลองปรับเอาได้นะคะเอาที่แบบว่าเอาที่เราชอบ เปรี้ยวมากใส่ออนครึ่งก็ได้นะคะเอาแบบเอาที่เราชอบเลยประมาณนี้นะคะ หนึ่งออนโอเคค่ะเราได้น้ำมะนาวมาแล้วนะคะสามสิบมิลลิลิตร หรือว่าหนึ่งออนใส่ไปเลยค่ะ คนให้เข้ากัน แค่นี้ค่ะเดี๋ยวเราก็ เอาแก้วใส่น้ำแข็ง เดี๋ยวอันนี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะทีนี้ ถึงอยู่บ้านเราก็กิ๊บเก๋ได้นะคะแล้วก็หั่นมะนาว มาอีกสัก ลูกหนึ่งค่ะ นี่ เห็นไหมคะ จะดูเลอะเทอะหน่อยนะคะ นี่ หั่นปึ๊บ นี่ เสียไปเลย แชบ ได้แล้วค่ะเสิร์ฟกิ๊บเก๋ก็ได้เอาสองทีดีกว่า สวยกว่า เผื่อบางคนแบบว่า อยากจะเอาตัว มะนาวนะคะมาเรียกว่ามาเข้าปากเลยก็ได้นะคะเป็นไงคะเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูชาน้ำผึ้งมะนาวเย็นค่ะเห็นไหมคะก็ไม่ยากเลยนะคะ มีชาน้ำผึ้งมะนาวร้อนแล้วก็ชาน้ำผึ้งมะนาวเย็นนะคะชงทานที่บ้านเลยค่ะนะคะจะได้เสริมวิตามินซีด้วยแล้วก็ได้ประโยชน์จากน้ำผึ้งด้วยนะคะแล้วก็มีน้ำชาน้ำผึ้งแล้วก็มีมะนาวเท่านี้เองนะคะไม่ยากเลยนะคะแล้วก็อุปกรณ์แช่ชาสักตัวหนึ่งแค่นี้เองค่ะจบแล้วนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเนชิมให้ดูว่า ชาน้ำผึ้งมะนาวเป็นยังไง อร่อยนะ คือมันสดชื่นมากเลยค่ะแล้วก็กำลังดีมากๆเลยนะคะ คือแบบว่าคือเปรี้ยวก็ดีค่ะแล้วก็มีความหอมน้ำผึ้งกับหอมเอ่อชาค่ะเข้มๆชาด้วยนะคะไม่ยังไม่ถึงกับฝาดนะคะเนี่ยอืม สดชื่น ก็อันนี้นะคะเน่ก็มาแชร์ให้ค่ะ เมนูอยู่บ้านนะคะ แล้วก็ถ้ายังไงแล้วลองดูแล้วลองทำกันดูค่ะ แล้วก็เรามาแชร์กันก็ได้นะคะ ว่าทำแล้วเป็นยังไงบ้างชอบไม่ชอบนะคะ หรือว่า อยากจะให้เน่มาแชร์คลิปอะไรอีกนะคะ หรือว่าอยากจะมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ลองหัดทำกันเลยค่ะ อยู่บ้านกันให้มีความสุขนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ